That's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Baldi's Basic นะครับ เป็นเกมแนวอินดี้นะครับ ที่เราต้องคิดเลขกับคุณครูเตี้ยๆแบบผอมๆเนี่ยครับ ให้เรากดสตาร์ทแล้วก็เลือกแบบนี้ครับ แบบนี้เนี่ยไม่ได้เจอตั้งนานครับ
Oh, hi.
เกมนี้เนี่ย
Welcome to my schoolhouse.
เป็นเกมแนวคลาสสิกนะครับเนี่ยกดรูปมือนะครับ เนี่ยผมกดค้าง
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
7 ลบ 0 เนี่ย ก็เป็น
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
7 แล้วดิ เป็น7แล้วดิ
Great job!
โอเค
That's right.
อันนี้ก็เป็น
Problem 2. 3 plus 4 equals.
ให้เราเอา 3นะครับ แล้วก็มาบวก4ก็กลายเป็น7เนี่ย
I can't believe it.
ฉลาดไหมนะ ครับ
You're incredible.
ก็เป็น 3เหมือนเดิม
Problem 3. Great job.
นี่ผมคิดเลขเป็น
That's right.
ดีใจมากที่คุณครูภูมิใจผมเนี่ย
You did great. Come here and get your prize.
ผม
A shiny quarter.
โอ้คุณครูทักทายผมว่าคุณฉลาดจัง เขาบอกเลยตรงนี้
Problem 1.
ก็เป็น 3
0 plus. Great job.
ใช่ อันนี้จะยากนิดนึงนะครับ
That's right. Problem 2.
ให้เราเอา
7
7มาลบ6
minus 6 equals.
เนี่ยก็เป็น1เดี๋ยวลบ1เอาต่อไปมั่วอ๋อแสดงว่าให้เราอันนั้นดิให้เราห้ามกด โอ้โห ดูคุณครู คุณครูอย่าเพิ่งตีผมนะครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ โอ้ย คุณครูนี่ก็ใจร้ายลักษณะเหลือเกิน โอเค คุณครูมาหรือยัง คุณครูไม่มาจ้ะ โอเค
Let's play. Ready, go! Oops, you messed up.
คุณครู
Let's try again. You messed up. 1, 2, 3, 4.
โอเค
Wow, that's great.
ไอเพทายน่ารำคาญเลยไอเพทาย
Let's play again. Sometime soon.
โอเค คุณครูน่าจะตามหลังผมมา First prize First prize First prize อย่าเพิ่งตามผมนะ มาแล้ว <laughs> First prize มา โอเคเก็บอันนี้ก่อน อันนี้เด็กที่ช่วยเลย อันนี้คืออะไร เฮ้ย คุณครูเบลดี้ มาได้ไง เฮ้ย คุณครูแป๊บนึง แป๊บนึงนะ คุณครูอย่า jump scare ไม่ ว้าย เฮ้ย คุณครูนี่ใจร้ายซะเหลือเกิน ต้องไปเริ่มใหม่อีก โอ้โห ต้องไปเริ่มใหม่อีก
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
ห้ามลบ แล้วกันนะ ผมก็คิ
Oh, hi.
ดเลข เป็นอยู่นะแต่คุณครูทำไม
Welcome to my schoolhouse.
ไม่รู้วะ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
แน่ อันนี้ก็ ลบ 3เหรอ
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
ลบ 4ลบ 3ก็เหลือ 1แหละเด็ก
Great job.
ไม่ใช่เหรอ
That's right. Problem 2. 1
ก็เป็น
minus 4 equals...
แป๊บหนึ่ง ก็เป็น3ฮะคุณครูบ้าอะไรวะ คุณครูบ้าอะไรเป็นอย่างนี้ฮะ ห้ามเปิดประตู โอเคไปเริ่มใหม่ก่อน
Oh,
เริ่มใหม่แล้ว
hi.
ปะโถเอ้ ยคุณครูนี่
Welcome to my schoolhouse.
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
5 บวก 2 ก็เป็น
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
7ละเด็ก
Problem, you're doing fantastic.
โอ้โหอันนี้ยากนิดนึง
Problem 2.
5 บวก9
5 plus 9 equals...
ก็เป็น14ละเด็ก
Good one. Problem 3.
อันนี้ก็เป็น
0
7
minus...
แป๊บหนึ่ง ผมคิดอะไร ผมคิดเลขเป็นอยู่แต่ว่า โอเค ต้องไปเริ่มใหม่ ผมไปเรียนหนังสือก่อน
Oh,
ไปเรียนสักที
hi. Welcome to my schoolhouse.
เมื่อกี้ผมอาจจะพูดอีสานนิดนึงนะครับ ไทยอีสานนิดนึง
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
อันนี้ easy
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
ก็เป็นตรงนั้นดิ
Problem 1. 3 plus
ก็เป็น 8 นี่
5. You're doing fantastic.
ฉลาดขึ้น อันนี้คือ
Problem 2. 5 plus 9.
4
Great job.
9ลบ7
That's right. Problem 3. 9
ลบ7
minus 7 equals...
2 2 2 แน่
You're doing
ผมไป เรียนหนังสือก็ฉลาดนะครับ โอเค
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
เกมคุณครูเบลดี้น่าจะประมาณนี้ทำไมคุณครูโกรธตลอดนะ
Problem 1.
อันนี้นี่ง่าย
1 minus
2ไง อ๋อตอบไปมั่วๆแล้วกันนะ ตอบไปมั่วๆ โอเค อันนี้เล่ม2ตอบไปมั่วๆ ครูตีไม้บรรทัดตลอดเลย มือแตกไหมเนี่ย คุณครูตีไม้บรรทัดแรงซะเหลือเกินเนี่ย มือแตกไหมเนี่ย คุณครูอย่าตามมานะ ผมแค่เป็นเด็กนักเรียน ที่เป็นปัญหาเยอะสุดๆ คุณครูมาไหม
Let's play.
คุณครูมา
Ready, go! Oops, you messed up. 1, 2, 3, 4. Wow, that's great.
Playtime เสียเวลาซะเหลือเกิน
Let's play again. Sometime soon.
ครูทำไมโกรธขนาดนี้ ครูตามหลังไหมไปดูก่อน ครูไม่ตามเหรอ ครูหลงทาง เดี๋ยวไปซื้อโซดาแล้วกันนะ ไปซื้อโซดา เอ๊ะ ซื้อยังไง โอ้ กดที่เหรียญนะครับ ถ้าจะซื้อโซดาไปพ่นใส่ครูเนี่ย ใครมาแม้นแม้นตรงนี้ฮะกูครูทะลุเลยเหรอ คุณครูอะไร ไปสักไกลเลย ฮะ อ้าว
Let's play.
เอาครูไปด้วย
Ready, go! 1, 2, 3, 4.
โอเค
Wow, that's great.
Playtime มาตลอดเลย
Let's play again.
ปวดหัวซะละกัน เฮ้ยถุงเท้ามาทำไม คุณครูยังมาอยู่ ไปไกลไกลซะคุณครู ไม่ต้องมาแม้นแม้นอะไรตรงนี้ กดโซดาแล้วกัน เอา energy หมด ชิปเป่งและ energy หมด กินช็อกโกแลตแล้วกันนะ energy หมด กิน โอเค energy ต้องมาติดคาตรงนี้
No entering school faculty only rooms in the hall.
เอ้า
15 seconds. Detention for you.
โอ้ย
When will you learn?
ผิวปากอะไรตรงนี้ฮะ คุณครูก็จะมาแล้วเนี่ย เห็นปะเนี่ย คุณครูไปสักไกลเลย มา jump scare jump scare ไม่น่ากลัวเลยอะเริ่มใหม่
Welcome to Baldi's Basics in Education.
เขาบอก
Oh,
ไม่ต้องมาทักทายเลยคุณครู
hi. Welcome to my schoolhouse.
ถ้าเป็นชีวิตจริง คนน่าจะโจมตีแหละ ถ้ามีเพื่อนๆเนี่ย
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ง่ายๆ อันนี้เนี่ย ก็เป็น 4
It's good one. Problem 2. 6 minus
6เหรอ 6
4 equals.
ให้เราเอาเลข 6มาลบ4เป็น2
I can't believe it.
ใช่
You're incredible.
เป็น 1
Problem. Haha,
ใช่
you got it.
เขาบอกว่าเฮ้ยมีหน้าครูด้วย มีหน้าครูด้วย
You did great. Come here and get your prize.
ไม่ได้สังเกตเห็นเลย
A shiny quarter.
หน้าครูมาจากไหนก็ไม่รู้ อย่าบอกนะคนตัดหัวครูมาแล้วก็ครูเอามาใส่แทนน่ะ
Problem 1.
น่าจะอย่างนั้น เฮ้ยครูไม่ได้ตัดหัวเนี่ย
1 plus 7
เอามาทั้งตัวเลย
equals.
ฮะ อะไรเหรอ 1เหรอ ก็เป็น8ละเด็ก
Good one. Problem 2. 4 plus
โอเค
5 equals.
ก็เป็น8อีก ต่อไปมั่วๆโลเล โอเค ปนอีสานนิดนึงนะครับ อีสานไทย เอา ผมบอกว่า คุณครูอยู่ไกลมาก เดี๋ยวคุณครูก็หลงทางแหละ คุณครูมาทางนี้เลย สวีป สวีปยังอยู่ สวีปเนี่ยโคตรมหาเศรษฐีเลย ก็คือโคตรกวนๆคนเพิร์ดไลท์คุณครูเบลดี้มีหน้าเลยเนี่ยให้เราเข้า เขาบอกว่าห้าม คุณครูใหญ่นะห้ามเข้าห้องนี้ครับ ไม่รู้แหละว่าห้ามไหมห้ามเข้า ก็เพราะว่ามันผิดกฎ มันผิดกฎตรงไหนไม่เห็นผิดกฎเลย กดเหรียญ ซื้อโซดา Energy หมดแล้ว เอานี้ คุณครูอยู่ไกลมาก แตกแตกแตกอยู่ คุณครูตีไม้บรรทัดแรงคุณครูจะไม่เจ็บมือไหมเนี่ย ปวดมือเนี่ย ตามหาแป๊บนึงคุณครูน่าจะอยู่ไกลสักนะ เอา เอ้ยอย่า
I have lost you. I don't like that.
I have อะไร ต่อไปมั่วๆต่อไปมั่วๆ
I see you.
คุณครูตีเร็วมาก ไปไกลเลย กิน เอาเหรียญมา คุณครูไปไกลซะ จริงๆด้วย คุณครูเอ้า คุณครูจะเดินเร็วเมื่อ ต่อเมื่อเราเนี่ย ทำข้อสอบผิด ใช่ คุณครูจะเดินเร็ว ตีไม่ใครส่งข้อมูลวะ ไม่ต้องเกี่ยวแล้วกัน ดูแต่เกม โอ้โห คุณครูเดิน เร็ว
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep.
เอ้ย กวดคุณครูเลย สวีปสวีป
Gotta sweep, sweep, sweep.
ไง
Let's play.
ไม่ต้องเล่นเลย
Sweep, sweep, sweep.
Ready, go!
Gotta sweep, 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 sweep.
เฮ้ย ดีนะ ที่คุณ เฮ้ย บูลลี่
Give me something great.
เฮ้ย เอาบูลลี่ไปด้วย เฮ้ย ดีนะคุณครูใหญ่ที่มาลักพาตัวบูลลี่ไป ใครมาบูลลี่เด็กเนี่ย คุณครูใหญ่จะมาเอาเข้าห้องการเลยนะครับ อย่าไปหาทำนะ ผิดกฎโรงเรียน คุณครูอยู่ไหน นั่นไง คุณครูไปอยู่ตรงนั้น ครูใหญ่ตรงนั้น เหมือนว่าคุณครูจะ ตอบมั่ว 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 โอ้ย เต็มหน้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ กับเกมครูบาวดี้
Welcome to Baldi's Basics in Education.
หัวโล้นนะครับ